สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็เป็นวันหวยออกนะคะอืมเป็นวันที่พลิกชะตา อืมคนจนอาจจะรวย คนรวยก็อาจจะจน <laughs> มันเป็นวันพลิกชะตา เป็นวันฟ้ากำหนดเนาะว่าใครจะมีโอกาสได้เป็น ใครจะเป็นเศรษฐีฉันนะสิฉันนะสิอืมถึงเวลาฟ้าเปิดเทพองค์ไหนก็ขวางไม่อยู่หรอกทุกคนเอ้ยแต่ว่า แม่ก็แบบ แม่ฝันยังไงวะแม่ทำไมฝันแบบนี้ก็ไม่รู้ เดี๋ยวเย็นนี้แม่จะเฉลยให้ฟังว่าแม่ฝันอะไร แต่ว่ามีลูกบางคนที่รู้เรื่องนี้ อืม คือลูกอ่าลูกสุริยศักดิ์แม่เล่าให้มันฟังแล้วว่าแม่ฝันอะไร อืมส่วนเรื่องไปเดี๋ยวแค่คือก็ออกมาแล้วขออภัยด้วยค่ะ นะคะส่วนคนอื่นแม่ยังไม่เล่าให้ฟัง แม่จะเล่าหลังจากหวยออกว่ามันจะเป็นยังไง ว่าแม่จะมีโชคไหมอ่าแม่ฝันถึงคนคนหนึ่งนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นค่อยเล่าให้ฟัง แม่ก็จะเอาตัวเลขเกี่ยวกับเขามาซื้อหวยวันนี้แต่ถ้าใคร แต่ถ้าใครอยากซื้อก็ลองดูอืมลองดูหนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์หนึ่งอันนี้ประมาณตั้งแต่ปีห้าสี่เก้าห้าสิบห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบหกเอ็ดสองหกสามหกสี่หกห้าหกหกเจ็ดสิบสี่สิบห้าสิบแปดปีแล้วนะ แปลงตัวนี้อู้แม่เรียนเสริมสวยได้สิบแปดปีแล้วหรือนี่ โอ้โห แม่ก็แก่จังแล้วเนี่ยตอนนี้แสดงว่าอืม แต่ถ้าเมื่อคืนเปิดไพ่อ่ะ แม่ว่าไพ่กองที่ หนึ่งกับกองที่สาม อืม ไพ่กองที่หนึ่งกับกองที่สามมันยืนยันหนึ่งกับเจ็ดไง แม่ก็ไม่รู้ยังไงนะก็ลองดูว่า มันจะมายังไงหวยวันนี้ แต่ถ้ากำลังวันก็เป็นเลขห้า แต่แม่เปิดเปิดไพ่สองใบมันเปิดสองรอบเพราะว่า มันมันไพ่ตีลังกาเต็มไปหมดเลยแม่ก็แปลกงงมากทำไมไพ่แม่ตีลังกาวะ อืม เลยลูกๆว่าลงความเห็นเปิดใหม่รอบแรกได้หนึ่งสามเปิดไพ่สองใบ รอบที่สองได้หนึ่งห้า อืมก็ ยืนยืนหนึ่งอ่ะ ยืนยันหนึ่งแม่ว่างวดนี้ยังไงก็มีหนึ่ง อืม ก็ลองดูสองตัว หนึ่งห้ากับหนึ่งสาม อืม สองตัวหนึ่งห้ากับหนึ่งสาม สองตัวหนึ่งห้ากับหนึ่งสาม แต่ถ้าใครได้เลขอื่นก็ไปลองดูลูกเอ้ยวันนี้ก็ แต่ถ้าใครไม่มีอะไรจะซื้อ ก็เอางวดที่แล้วมาตีลังกา งวดที่แล้วมัน มันเก้าห้าสาม โอ้เยอะแล้ว <laughs> อันนี้แม่ให้ไว้เป็นแนวทางนะคะแล้วก็ ที่เหลือก็แล้วแต่โชคชะตา จะเป็นผู้กำหนด แล้วก็ไม่มีใครฝืนชะตาได้ ถ้าสวรรค์ให้เรารวยเราก็ต้องรวย ถ้าสวรรค์ให้เราถูกวันที่หนึ่งเราก็ต้องถูกไม่อาจปฏิเสธได้นะคะ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากมาย ดูมักกะเบิ้งบ่มักกะพานนะลูกเด้อ แม่ไม่ค่อยอยากจะ แม่จะพูด ชอบอะไรก็จะพูดสิ่งนั้นล่ะ ถ้าเราชอบเราจะพูดออกมาได้แบบ ยังมีความสุขนะอืม เหมือนเต้าแค่แม่มเนี่ย เขาก็สร้างรอยยิ้มได้นะ อืม ในเวลาบางทีเขาก็ตีกัน <laughs> เออเขาตีกันแล้วเขาก็สู้กัน แต่เท่าที่ดูก็ แม่มีแม่เห็นอยู่ที่ว่า อ่า สองสองคนตีกัน <laughs> แล้วก็ มีเสียงว่านานเออเพิ่นสู้กันนะ แต่มันมีคนไปไปคอมเมนต์ว่า ทำไมปล่อยให้คู่แฝดตีกัน มันไม่ใช่ปล่อยนะคะ มันเป็นเรื่องปกติอ่าเด็กๆเขาตีกันเขาไม่รู้เรื่อง อืมเขาไม่รู้เรื่อง นางก็เป็นเด็กทั้งคู่ นางไม่รู้หรอกนางทำผิดทำถูก เออตีกันแล้วก็หัวเราะ เขาไม่รู้ว่าเขาทำผิด <laughs> อย่าว่าแต่เด็กเลยผู้ใหญ่ ทำผิดยังไม่รู้ตัวก็มี อืม ผู้ใหญ่บางคนน่ะ ผิดถูกไม่รู้เออ ก็มีค่ะ เช้านี้แม่ก็มาทำคลิป อีกสักครู่จะไปถวายผ้าไตร แล้วแล้วว่าจะไปแต่เช้ามัน พอตื่นแต่เช้า พอแม่ตื่นแต่เช้า ตื่นมาฉี่นะ ทีนี้พอไปนอนต่อมันละ มันกลายเป็นตื่นสายไปเลย อืม มันกลายเป็นแบบ ยาวเลยทีนี้ จะนอนลืมตื่นไป ตื่นมาฉี่แต่หกโมง แต่ถ้าเราตื่นมาหกโมง แล้วเราไปนอน ออกไปทำธุระโน่นนี่นั่น แล้วไปนอนต่อ ไม่มีทางนอนหลับ อืม แม่ก็เลือกที่จะนอนม้วนเดียวไปเลยก็แล้วกัน ตื่นทีเดียวสายหน่อยก็ไม่เป็นไร อืม เพราะเมื่อวานก็ไปแต่เช้า เมื่อวานเราก็ไปถวายอาหารเพลทันใช่ไหมลูก ใช่ไหมลูกเมื่อวาน อายุมากก็เป็นเรื่องปกติ ขนาดแม่ห้าสิบกว่าแม่ก็ยังจำไม่ค่อยได้ ลูกกบมันจะเจ็ดสิบแล้วนะลูกกบ อีกไม่กี่ปีนางก็เจ็ดสิบปีแล้ว เจ็ดสิบก็ไม่ให้ขับรถแล้ว นะลูก เจ็ดสิบแม่ไม่ให้ลูกขับรถแล้วนะ ลูกจะโอเคปะล่ะ
ไม่ว่าอะไรนะ
อายุเจ็ดสิบแม่ไม่ให้ลูกขับรถ
โอ้ยยังไม่ถึงเจ็ดสิบก็ว่าไป ว่าจะไปตอนไหน
ก็เดี๋ยวแม่แต่งหน้าอะไรเสร็จก็ไปเลย เราจะไปวัดโพหรือไปวัดสมหวัง
ไปวัดสมหวังไปให้หลวงพ่อ
ค่ะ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  โอ้ย โอ้ย
ขอนอนสักครึ่งชั่วโมงก่อนนะ
ละมาบัดนี้ ในวาระดีที่ปีใหม่มาฮอดแล้วแม่หญิงบ่ดอกมีหยัง มอบของขวัญให้แฟนฟังนอกจากเสียงโอ้ยสำเนียง ร้อง และเป็นทำนองเอามาตอน ฝากเป็นลำมาอวยพรกาเต้นก่อนวาดลำลง ละว่าสาธุสาธุเด้อ ให้แฟนแฟนลูกๆของแม่หญิงมีสุขล้น อย่ามนใจ ละคิดสิ่งใดทำสิ่งใดขอให้ได้สมดังมโนมัย และถึงแฟนหญิงหรือชายให้มวนเพลินจะเลิน เดิม และคอยเจอคอยได้ ขอให้รวยหลายๆมีเงินใส่จนพายเอ็น และให้โชคมาเด้อแฟนอย่ามีจนหรือทุกข์ท้อให้หาพ่อแต่สิ่งดี และอีกอันหนึ่งและขอให้ถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งคือใจใหม่ และซื้อบอนใดขอให้มีแนวสุขเข้าใส่มือคือใจ ตั้ง และหากผิดหวังในหัวใจมีแนวกลุ่มสุมในสวงให้หายพร้อมดอกปีเก่า เจ็บหรือป่วยให้สวงเศร้านักหรือเบาให้ลดน้อย ให้หายจอยอยู่สบาย และสำหรับแม่หญิง และถึงแม่นบ้านบ่อยู่ไกลบ่เหินห่างดอกทั้งเสียง ฝากสำเนียงมาอวยพรแม่นอ่อนโยนมือกลม และขอพนมมือตั้ง ทุกๆการเดินทางแม่นไกลๆให้ไปคง และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คอยมองน้ำปกปากแม่นซอยคุม ให้แนวให้ไม่ใส่ดี และขอฝากเสียงไปลงทุกพื้นที่สถานที่ถึงแสนไกล สุขหลายๆเด้อแฟนแฟนเรื่องทุกข์ใจเอ้ยให้ไหล เว้น และคอยเย็นอยู่คือน้ำเบิ่งแล้วใสงามงามพอปานแก้วมานี้ค่ะ และสมมุ่งมาตรปรารถนาพยาพานมันอย่าไกล ปีใหม่มาโนแล้ว สมหวังไว้ ถูกประการเด้อแฟนเด้อ โอ้ยเด้อแฟนเด้อ เกือบลงมาได้ <laughs> โอเควันนี้ก็ขอมีโชคมีลาภกันทุกคนเด้อลูกเด้อ เราจะกรีดกันทางดัง ลอตเตอรี่ก็ให้ถือ ส้มตำข้างล่างให้ถือตำล่างตำเทิงให้ถือกันทุกคนมือเนี่ยนำโดยแม่หญิงหญิงหญิงพารวยสวัสดีค่ะแล้วเจอกันในไลฟ์สด